เธออีกแล้วเหรอ
待て、まだ消えないでくれ。
รอเดี๋ยวครั้งนี้อย่าเพิ่งรีบหายตัวไปนะ
これは？
นี่คือ
お前の大好物の杏仁豆腐
นี่คืออัลมอนด์โตฟูที่เธอชอบที่สุดไงล่ะ
に異国から来た旅人の得意料理。
แล้วก็อีกจานนึงเป็นอาหารจานเด็ดของนักเดินทางท่านนี้นะ อร่อยเหมือนกันนะจากเมืองลม
異国情緒あふれる。ほら早く。こいつが食べるのに夢中になってるうち
อาศัยจังหวะนี้ ที่เขากำลังกินเนี่ยเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เขาฟังซะ
に。これ。
เล่าเรื่องราวตอนที่เขากำลังกินอาหาร <laughs> ราชาหินถึงกับตกอยู่ในสภาพอย่างนี้
岩王帝君にそんなことがあった。我には想像もつかない。
ฉันคิดไม่ถึงเลยไม่ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน ฉันก็ยังไม่เคยจินตนาการถึงเรื่องที่หลีเย่จะสูญเสียราชาหินไปเลย
どれだけ時代が移り変わろうとも、帝君がいない。人間界を管理する姿勢は、
ฉีซิงที่คอยปกป้องเหล่ามนุษย์อยู่กำลังทำอะไรกันแน่นะ
この事件の裏でどんな暗躍。昨月、
ฉันไปหา
李水、
ฉันไปหาเซียนท่านอื่นๆ
龍雲の三人に会ってくる。
ถึงเวลาที่พวกเขาจะต้องตัดสินใจแล้ว
彼らもそろそろ決断した頃だろう。仙人は
พวกเซียนจะไม่หลีกเลี่ยงความรับผิดชอบนะ
己に、我には
ถึงแม้ว่าฉันจะไม่อยากลงไปแปดเปื้อนกับโลกมนุษย์หรอก
属世に染まりたくない理由があるが、
แต่สุดท้ายแล้วหน้าที่ก็คือหน้าที่
責任は責任だ。我らの神は
เพราะว่าเทพของพวกเราก็ยังเป็นเทพแห่งพันธสัญญาอีกด้วย
契約の神だからな。
待ってくれ。
รอเดี๋ยว
最後に
ฉันมีคำถามสุดท้ายอีกข้อนึง
もう一つ
なんだ？
だ。
อะไรอ่ะ
なあ、
นี่หนูน้อยชื่อลักกี้มิงนั่นน่ะสรุปแล้วเป็น
姉ちゃんって一体。
妖魔退治をするとき、
ในตอนที่ปราบมารและกำจัดอสูรมีบางครั้งที่เจอวิญญาณที่ไม่เคยทำร้ายมนุษย์มาก่อนเลยสักครั้ง
稀に人に悪意を持たないが
แต่ก็ไม่สามารถไปสู่สุคติได้นะ
成仏できない霊に遭遇すること。だから
เพราะงั้นก็เลยขอให้เฒ่าแก่กับผู้จัดการโรงแรมช่วยรับไว้ดูแลสักพักหนึ่ง
オーナーと支配人にしばらく世話するよう頼んで。
防女旅館が面倒を見てるのか？
ที่แท้หวังชุยเอ็นก็ช่วยดูแลไว้นี่เองเหรอ
この旅館のサービス範囲広すぎ。
ขอบเขตการบริการโรงแรมนี่มันกว้างเกินไปแล้วมั้ง โอเคครับ เรื่อง <coughs> ทำ quest ในเรื่องเสร็จแล้วนะฮะ ต่อไปไปหาชิวเด้ที่เมืองหลีเย่นะฮะ ชิวเด้เหรอชิวเด้ หาชิวเด้
あた、
ชิวเด้
準備万端。
ชิวเด้
マジックスタート。
กดเชิญวับเราได้ตัวละครใหม่มาก็คือน้องลินเน็ตนั่นเองครับ โอ้ยสลับ mix match ได้ดีๆนะ
マジックスタート。
กดรับเอาฮะ ส่วนตัวคอเล่นี่ต้องเคลียร์
準備万端だ。出発しよう。
Abyss ชั้นที่สี่ห้องที่สามเพื่ออัญเชิญคอเล่นะ
あたしはリーウェイから来たコックのシャンリ。
Abyss ชั้นที่สามห้องที่สามเพื่อเอาเซียงหลิง
準備万端だ。あたしは。
<coughs> ถ้างั้นไปลง Abyss หน่อยไหมจะได้เอาตัวละครเพิ่ม <laughs> ลง Abyss หน่อยไหม สักหน่อยแล้วกันเพราะผมก็อยากจะเอาไปเปิดเทพน้ำเหมือนกันอะ ได้มาก็ไม่ค่อยได้ปั้นหรอกครับ ยังไงเราก็ต้องทำทีมหลักก่อน เดี๋ยวเคลียร์ชั้นสามกับชั้นสี่แล้วกัน เอาแค่ผ่านเฉยๆไม่ต้องเอาดาวเต็มก็ได้ครับ เอาแค่ผ่านเฉยๆก็ได้ ใครบอกว่าเอ้ยพี่ มันต้องดาวเต็มเว้ย ไม่ได้เว้ย ต้องดาวเต็มเท่านั้น ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องดาวเต็มก็ได้ เอาแค่ผ่านก็พอ เพราะเราจะเอาแค่ตัวละครครับ <coughs> ผ่านชั้นสี่ห้องสาม <coughs> แต่ถ้าใครทำดาวเต็มได้ก็จะดีมากครับ
おとなしくしやがれ。風邪ひくな。
はあ？せっ百発百中。
こいつはどうだ？
はっふっはっとはっ。
せ消えるんだ。
これ。この瞬間、お前はえ。
やせうさぎ伯爵。はっふっと風と共に去れ。ちょせせもう逃げ道はないよ。頼んだわよ。
こいつはどうだ？すまんすまん。
ちょはあ？
これ。やっはっ。
風神はっえふんふっと。
อู้ผ่านสามดาวด้วยอู้หูกู
うさぎ伯爵。
おとなしくしやがれ。はっ、風邪ひくなよ。
元気出してよ。せっ。消えるんだ。風神。はあ？ちょ、ふんふん。せ、や、はっ。
これ。
百発百中。せっ。
この瞬間、お前は永遠を手に。
うさぎ伯爵、出撃。もう逃げ道はない。風と共に去れ。
こいつはどうだ？
風神。
おとなしくしやがれ。すまんすまん。
消えるんだ。
これ。
と、ふっ、せっ、ふっ。
อู้ ผ่าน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  กูนึกว่าจะไม่รอดแต่แล้ว ต่อไป <coughs> นี่แล้วกัน
この瞬間、お前は永遠を手にする。こいつは、うわっ。
みんなを守るからね。百発百中。
おとなしくしやがれ。これ。風邪ひくなよ。
はっ、風神。はっ、風と共に去れ。反則だよ。もう逃げ道はないよ。
おとなしくしやがれ。
元気出してよ。ちょ、ふっ。
เปลี่ยนแล้ว อู้เกือบไม่รอด ผ่าน <coughs> เอ่อ ไฟฟ้า ชาร์จไฟฟ้า เน้นไฟฟ้า ไฟฟ้าแรงขึ้น เฮ้อ เราไม่มีตีไฟฟ้าด้วยสิ แอมเบอร์ก็ไม่ได้ปั้น เอ้ย ลิซ่าก็ไม่ได้ปั้น <coughs>